การมาตรการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ วัดท่าตอนพระรามหลวง พร้อมทั้งพระสงฆ์ที่เคารพทุกรูปนะครับเรียนท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ในนามของมณฑลทหารบกที่สามสิบสามต้องขอ กราบขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติเดินทางมาร่วมในพิธีวันสถาปนามณฑลทหารบกที่สามสิบสาม ครบรอบปีที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ ซึ่งวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมของทุกปีเป็นวันสถาปนามณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ซึ่งกระทรวงกลาโหมนั้นได้มีคำสั่งเรื่องกำหนดเขตและชื่อมณฑลทหารบกจังหวัดทหารบกนะครับ ดังนั้นมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม จึง เอาวันที่ ยี่สิบสอง ทุกปีนะครับเนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสอง เป็นวันหยุดนะครับจึงเลื่อนมาเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ มณฑลทหารบกที่ สามสิบสามนั้นเป็นหน่วยสนับสนุนในการส่งกำลังหลวงให้กับหน่วยทหารในพื้นที่รับผิดชอบสามจังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ลำพูนและแม่ฮ่องสอนนะครับ ในฐานะเป็นกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองเพื่อพี่น้องประชาชนได้มีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับตลอดจนร่วมกับส่วนราชการทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหาของชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ซึ่งมณฑลทหารบกที่ สามสิบสามท่านผู้จัดการทุกท่านก็ได้มีความมุ่งมั่นนะครับปฏิบัติงานภายใต้เจตนารมณ์ของ กองทัพบกนะครับระเบียบปฏิบัติคำสั่งของกองทัพบกอย่างต่อเนื่องนะครับ และก็ในโอกาสที่มณฑลทหารบกที่ สามสิบสามเข้า เข้าปีที่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับท่านผู้จัดการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสามท่านปัจจุบันคือพลตรีธีระพดุงสุนทร กองทัพกำลังพลในสังกัดจึงช่วยจัดให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลนะครับเนื่องในวันสถาปนาโดยเจตนาปรารภสองประการ ประการที่หนึ่งเพื่อเป็นการทักษิณานุปทานกิจน้อมอุทิศแด่ ผู้มีพระคุณนะครับของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสามถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้ากาวิระ ผู้ที่หน่วยได้อัญเชิญพระนามมาเป็นชื่อค่ายนะครับและก็อุทิศส่วนกุศลให้กับกำลังพล และครอบครัวนะครับที่ได้ล่วงลับไปแล้วนะครับประการที่สองเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่หน่วยกำลังพลตลอดจนครอบครัวและผู้ร่วมพิธีทั้งมวลนะครับ ซึ่งในวันนี้ได้รับเมตตาอย่างยิ่งจากพระเดชพระคุณพ่อพระเทพมังคลาจารย์เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดท่าตอนพระรามหลวงเมตตาได้เป็นประธานสงฆ์ ซึ่งบัดนี้ได้เวลาตามที่กำหนดแล้วนะครับในนามผู้ร่วมพิธีทั้งมวล ขอรับเกียรติจากพลเอกธวัชจารุกรัตน์นะครับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบก ลำดับที่ ห้าสิบห้าได้กรุณาเกียรติเป็นประธานในพิธีขออนุญาตเรียนเชิญท่านครับ ครับท่านจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระไตรที่ต้องบูชาและจุดเครื่องน้อยเบื้องหน้าพระรูปของพระเจ้าขอเวลาตามลำดับครับทุกท่านจะได้ประนมมือ ครับจากนั้นพันตรีสุทิศมังคลัตอนุศาสนาจารย์ปฐมนาบทที่สามสิบสามจะได้นำทุกท่านสมาทานเบญจศีล
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ลาเม รยมัตตปมาตถานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิ มานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมา สีลังวิโส ตะเย
สาธุ
ครับลำดับต่อไปคณะอนุศาสนาจารย์จะได้ลาดพระขาวรองโยงและอุสาโยงธรรมครับ ซึ่งคณะอนุศาสนาจารย์วันนี้ได้รับเกียรติจากบรรโตสุขใจ จากของผลลาภพิเกตนะครับ พันธิสุทธิมังคลาอนุศาสนาจารย์มงคลบทที่สามสามและร้อยเอ็ดพระผู้จัดกิกาอนุศาสนาจารย์กรมพระพิเกตได้ช่วยกันปฏิบัติพิธีให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ครับและโอกาสนี้ขอรับเกียรติ สิบท่านนะครับได้ไปบังสุกุลนะครับ ไปที่หนึ่งครับขอรับเกียรติจากพลเอกวัชจารุปรัตน์ครับท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่ห้าสิบห้านะครับ ไปที่สองขออนุญาตเรียนเชิญพลเอกเจนกิริทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่ห้าสิบหก ไปที่สามครับเรียนเชิญพลโทณัฐพัฒน์สมบูรณ์ศรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่ห้าสิบแปด ลำดับที่สี่ครับเรียนเชิญพลเอกธงชัยเทปารักษ์ครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่ห้าสิบเก้า ไปที่ห้าครับเรียนเชิญพลเอกชานุกรกันตโกศลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่หกสิบ ไปที่หกครับเรียนเชิญพลเอกปฏินันท์สายหัสดีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่หกสิบเอ็ด ไปที่เจ็ดเรียนเชิญพลโทสรายุทธรังสีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่หกสิบสี่ ไปที่แปดเรียนเชิญพลเอกโกศลปทุมชาติผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่หกสิบห้า ไปที่เก้าเรียนเชิญพลเอกเกษมสุขตาคำผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่หกสิบหก และไปที่ครับขออนุญาตเรียนเชิญพลตรีพีระประดุกสุนทรผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามท่านปัจจุบันขอรับเกียรติทั้งสิบท่านครับ จากนั้นทุกท่านได้กลับนั่งที่เราไป
เนี่ยท่านอาจารย์ครับ
อนิจจา วัฏสังขารา อุปัสสวยธรรมิโน อุปัสสิตวามิลุตันติเตสังโวปัสสโม สุโข
ครับในขั้นตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานท่านเดียวนะครับที่จะได้กรวดน้ำน้อมอุทิศ ถวายเป็นพระกุศลแด่พระเจ้าปาเวละและกำลังพลและครอบครัวที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
ปลัดอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้แทนนายอำเภอเมืองเชียงใหม่
ภา ลังอายา
อ๋อ
ไทยแลนด์ซิตี้นิวส์รายงาน
จะโค
โอเคได้เลย
ตากินาติลา เตปิตาติตลาตังวิตายาสกายโส ปฏิโสยาติกาโม จะอายังนิตัสสิโตเปตานะปุจา ลาปลัญญเปียโกนะป ปฏินังตุมเมหิปุญญังปัสสุ อานาปกันเตภวตุสัพพมังคลัง เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ เทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวัน ภวตุสัพพมังคลังลาคัน ปเทวตาสัพพสังฆา ตุ ภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
สาธุ ครับและลำดับต่อไปจากนี้ไปเพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับผู้ร่วมพิธีทั้งมวลนะครับพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้เมตตาเจริญพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลอนุศาสนาจารย์จะได้รัตนาพระปริต
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริตังครูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายะปริตังครูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
มีพานพานวาง ไว้เต็ม
สัพพโรควินาสายะปริตังครูธมังคลัง
อาปริตังทนัน ตุ สัพเพ กาเมจารูเปสิริสิขระตะเท สันตาลิเท วิมา เน ทีเประเทจักเมตรุวนาคหะเล เตหะวัตุมวิเท เต ภุมมาจยันตุเทวะสละสละวิสเม ยาคาคันทัพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจะนัง ตาภะโวเม สุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภะทัน ตา ธัมมสวนกาโลอายัมภะทัน ตา ธัมมสวนกาโล อายัมภะทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วิทัชชันตุอุปัฏฐวานะโม ลานุภาเวนะ วัติโหตุสัพพทานะโม
เขาอ่านว่าพระทร
ตัส
พระทรนะครับผม
สะ เตเสนะวิธิโหมิเตสวา
สวัสดีครับ
โมตมังปฏิโลปเทสวาโสจัตตาจนิอัญญาโสเทพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเอเสนรักขังปันธานิสัพพะโสภวตุ
เตรียมตั้งแถวเลย
ธรรมังสังรังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวตุเอวัปสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต
สาธุลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่จะได้เรียก อ่าปิโตด้านหน้าพระสงฆ์
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหาตัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ต่อไปขอรับเกียรติสิบท่านนะครับได้กรุณาเกียรติน้อมถวายหังปิโตแด่พระสงฆ์ น้อมถวายรูปที่หนึ่งครับเรียนเชิญพลโทอาจจุตินันท์อดีตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม น้อมถวายรูปที่สองเรียนเชิญพลโทศรีมออุดมผลอดีตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม น้อมถวายรูปที่สองเรียนรูปที่สามเรียนเชิญพลโทสุนทรพิกุลทองอดีตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม น้อมถวายรูปที่สี่เรียนเชิญพลโทสุรพลเอี่ยมสมบูรณ์อดีตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม น้อมถวายรูปที่ห้าเรียนเชิญพลโทสัญชัยจารุวรรณ อดีตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม น้อมถวายรูปที่หกเรียนเชิญพลโทกิตกิตสุวรรณอดีตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม น้อมถวายรูปที่เจ็ดเรียนเชิญพลโทสาธิตศรีสุวรรณผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่หกสิบเจ็ด น้อมถวายรูปที่แปดเรียนเชิญพลโทพิยาวันคาวิสันอดีตเสนาธิการมณฑลทหารบกที่สามสิบสาม น้อมถวายรูปที่เก้าเรียนเชิญพลเอกโอมสิทธิสารอดีตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามและน้อมถวายรูปที่สิบครับเรียนเชิญพลโทสืบสกุลบัวระวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามลำดับที่หกสิบแปดขอรับเกียรติทั้งสิบท่านครับ ครับในวันนี้จะเป็นการน้อมถวาย ไทยธรรมจำนวนสามชุดด้วยกันนะครับขอรับเกียรติท่านผู้เกียรติอีกสามชุดนะครับชุดละสิบท่าน ครับและชุดที่สามครับขอรับเกียรติท่าน ได้น้อมประเคนวัตถุไตรธรรมแด่พระสงฆ์ น้อมถวายรูปที่หนึ่งครับขออนุญาตเรียนเชิญพลเอกอุทัยชัยชนะ อดีตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามกองพลทหารราบที่เจ็ด และน้อมถวายรูปที่สิบครับเรียนเชิญนาวาอากาศเอกปรธรจีนวัฒน์ผู้บังคับ กองบินสี่สิบเอ็ดขอรับเกียรติทั้งสิบท่านครับ ไม่ขอก่อนนะ
เอาเลยครับ
โอเค
เอวะเมวะ
งั้นกราบกราบพระก่อนดีไหมเพราะว่าเผื่อหลวงพ่อท่านแจกวัตถุมงคลด้วย
โตตินังเป ตานังอุป ปปติ
โอเค กลับ
อิทิตังปฏิตังตุ
กราบพระก่อนเนาะกราบพระก่อนนะ
อะไร
มหังคิปะเม
กราบพระก่อนแล้วค่อยพูดน้ำมนต์เนาะ
วะสะมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณะโสยะถามะณิโชติระโส
น่าใช่แอปบอก
ยะถา
เราไปสองคนนะสองปบคนหนึ่ง
โย สุขีติ กายุโกภวสาปิติโย ยุสัพพโลโก วินาศเวนัสสะโตติ วันตุเต
ครับเพื่อเป็นการเปิดพิธีครับขออนุญาตเชิญท่านประธานในพิธีครับเอกวาจารย์นพรัตน์นะครับได้กับ พระราชไตรที่ต้องบูชา ของความเคารพเบื้องหน้า พระรูปของพระเจ้าป่าเวลาฟังกับขออนุญาตเชิญครับ ครับเชิญทุกท่านประนมมืออธิษฐานจิตพร้อมกับท่านประธานในพิธี จากนั้นท่านจะกลับตั้งประจำที่ จากนั้นขอเรียนเชิญพลตรีธีระประดุงสุนทรท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบสามรับของที่ระลึกจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพมังคลาจารย์ครับเจ้าหน้าจังหวัดเชียงใหม่ประธานสงฆ์ ครับและในนามของพระเดชพระคุณพ่อพระเทพมังคลาจารย์นะครับขอรับเมตตาท่านอาจารย์พระครู พิราชธรรมากรนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรได้ปราพรมน้ำพุทธมนต์ ให้กับท่านประธานพิธีและท่านผู้ร่วมพิธีทั้งมวลนะครับพระเดชคุณหลวงพ่อจะได้เมตตานำพระสงฆ์เจริญแผ่นพระคาถา
ยันโต โพธิยาโม เลสกิยานัง วัตโนเอวังตวังวิสโยโห หิทยาสุชยมัง สิกปานังเกสีเสปัทวิโภคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะโตปะโบ ปัสสังสุขังพลังสุขภาตัง
รถไปแล้วเนาะ
ไปแล้ว
โอเค จะดูรองเท้าพระด้วยเดี๋ยว
สุยิ
นี่ของใครอ่ะ
ของรูปสุดท้ายนะครับ
ตัมมัม
อ๋อครับ
จาริสุปทาทินัง กรรมังวาจากรรมังปะทัง ปะทาทินังมโนกัมมังปณิ เตปะทาทินาปะทาทินานิกัตวานะปัสสติ ปะทาทิเต